อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้มีคนถามเรื่องอะไรครับ เรื่องหุ่นยนต์นะ เรื่องหุ่นยนต์ว่าหามาจากไหนนะครับอ่าเดี๋ยวมีจะขออนุญาตพูดแบบละเอียดนะ เพราะว่าหุ่นยนต์มันเก่งกว่าอุ่นเยอะเลยนะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเติมเงินนะครับ ก็สำหรับสายเปย์นะ ที่อยากจะแข็งแกร่งให้เพื่อนๆเลือกคำว่าพ่อค้าลึกลับนะครับ เสร็จแล้วก็ ให้มาที่เลเวลเจ็ดแต่ว่าเพื่อนๆจะปลดค่าชื่อเสียงเลเวลเจ็ดได้คือต้องเติมเงินทั้งหมดคือ สี่พัน บาทครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถปลดเลเวลเจ็ดได้ก็อย่าลืมเก็บเพชรแดงมา สามพันแปดร้อย แล้วก็มันจะมีในส่วนก็คือมีน้ำมันเกียร์ด้วยนะ ยิ่งน้ำมันเกียร์นี่ไปอัพพลังต่อสู้สบายเลย ครั้งนึงกดมาแล้วแต่เลเวลแรกๆก็ใช้ประมาณห้าสิบ ตอนนี้หมีใช้อยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะโอ้อันนี้สิบห้าครั้งเลยอัพ พลังต่อสู้กระฉูดเลยนะครับ แล้วก็มีจอบอีเตอร์สำลิดให้ก็ขอประทานโทษนะครับ ยังไม่ว่างนะครับ ขออภัยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้เจ้าหุ่น Heavy Mecha ซึ่งก็มันก็เป็นตัวแบบเขาเรียกว่าไงนะ เป็นตัวเก่งที่สุดของ Metal Slug เลยมั้ง ถ้าถ้าตามเนื้อเรื่องอะนะ อย่าลืมมากดรับของรางวัลข้างล่างด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาขออนุญาตดูเจ้าหุ่น ว่าแข็งแกร่งจริงหรือเปล่า แล้วก็คำถามยอดฮิตว่าเฮ้ยเราสามารถสมมุติถ้าเกิดเราไป มีพาหนะตัวอื่นอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะย้ายเลเวลได้ไหมคำตอบคือย้ายได้นะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่าที่โรงงานวิจัยเห็นป่ะมันจะมีบวกบวกบวกเห็นป่ะไอตัวนี้ก็คือเราปั๊มเนี่ยคือเลเวลสี่สิบสามแล้วใช่ไหมถ้าสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆได้หุ่นยนต์เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เอาอูฐมาตรงนี้ครับเห็นไหมกดอูฐมาเสร็จอ่าเห็นป่ะเจ้าอูฐก็จะมาอยู่ที่นี่ เพื่อนๆก็กดที่เจ้าหุ่นยนต์ครับแล้วก็มาใส่ในนี้แค่นี้หุ่นยนต์ก็จะกลายเป็นเลเวลสี่สิบสามแค่นั้นเองครับ อ่าเรามาดูในส่วนเออความน่าใช้ใช่ไหมจากที่เพื่อนหมีเขาใช้แต่ว่าหมีคือคือหมีเล่นหมีทำตอนนี้น่าจะประมาณเจ็ดเกมหมีไม่สามารถเติมหนักได้ทุกเกมนะอย่างเกมนี้หมีก็คงไม่เติมหนักนะครับแต่ว่านี่คือถามที่เพื่อนเขาใช้มาเขาบอกว่าเก่งมากถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดเราให้ให้เทียบกับพี่อูดเนี่ยพี่อูดสู้ไม่ได้นะเนี่ยตั้งแต่ดูเห็นป่ะศักยภาพปืนกลก็เบากว่าอันนี้ห้าร้อยสามสิบใช่ไหมอ่าลองดูลองดู อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับกระโดดไฟฟ้าช็อตโคตรแรงอ่ะคือหมีต้องบอกบอกว่าหุ่นยนต์เก่งโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยแม่งพุ่งชนเลยว่ะพอพุ่งชนเสร็จแล้วจะสร้างโล่ด้วยนะเห็นไหมครับตัวเองจะได้รับโล่ก็คือสามารถเอามาแทงได้ตายยากตายยากกว่าอูฐเยอะเลยครับแล้วก็จากนั้นสร้างสายฟ้าหลายทางบนทางก็คือมี damage เวลาพุ่งชนมีสร้างโล่แล้วก็มี เอ่อสายฟ้าตกลงมาด้วยนะครับแรงนะ เสร็จแล้วถ้า Punisher ปั๊มมิส อัปเกรดพลังงานเมื่อศัตรูสะสมพลังงานเมื่อเต็มอัปเกรดพลังงานอัปเกรดผลครั้งใช้ครั้งต่อไป refresh cooldown ก็ตามนี้เลยครับที่เขียนเลยมันก็ทำให้ตัวมันใช้ skill ไวนะครับ มีจำกัด arena สูงสุดด้วยฮีโร่ทั้งหมดที่อยู่ภายในนี้โอ้โหเขาได้เปรียบเลยเนาะท่าน arena อูดมันมีป่าวะ อูดไม่มีนะ <laughs> อูดมีแค่ stun เพราะนั้นถ้าไปเล่น arena ใครมีตัวนี้โคตรได้เปรียบเลยนะครับเห็นเห็นเลยอะ ฮีโร่ทั้งหมดที่พาหนะอยู่ในระยะเวลาหนึ่งช่องเปิดศึกได้รับโล่ก่อนเลย แปดเปอร์เซ็นต์ขณะเดียวกันทุกหนึ่งวินาทีฟื้นฟูพลังงาน skill ถ้าไม่ตายอีกยิ่งก็ยิ่งใช้ไม้ตายไวขึ้นนะครับสรุปคือถ้าเทียบกับอูฐหุ่นยนต์เก่งกว่าโขครับใช้คำว่าโขเลยนะแต่อย่างที่บอกการที่จะได้ก็ต้องเติมเงิน สี่พัน บาทนะครับอย่าลืมมาเติมผ่าน Elasticshop นะครับ สี่พัน บาทก็จะเหลือประมาณ สามพัน ต้นๆรับประกันนะครับปลอดภัยแน่นอน ห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าไม่มีอะไรครับจบเรียบร้อยสำหรับการรีวิวก็คือต้องเติมเงิน สี่พัน นะครับถึงจะได้เจ้าเอ่ออันนี้พูดตรงๆนะคนเล่นยาวเติมไปเลยครับยังไงก็คุ้มคนเล่นยาวมันจะได้เปรียบเพราะว่าพาหนะไอตัวเนี้ยมันเราเอาไปใช้ได้ทุกๆคอนเทนต์อะ พี วี พี ก็ได้เปรียบ จะเอาไปใช้ลงด่านตะลุยตะตะลุยทีมสามเอ่อสามคนก็ได้ถูกไหมครับอ่ะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับผม